ครู่นะครับ
근데 I love you Bangkok! 저기 위층에서 저희 잘 보여요?
ชั้นบนนั้นเห็นพวกเราชัดไหมฮะ
잘 보여야 될 텐데.
어, 진짜 이렇게
ต้องเห็นให้ชัดนะ
이렇게 앞으로 나온 게 너무 멀어.
โอ้เดินมาข้างหน้านี้ระยะทางมันไกลมากอะ
와,저 희 는
아 진 짜 대박이다.
อ๋อสุดยอดเลยอะ
이렇게 큰 공연장 콘서트 하는 게 처음이에요, 우리는.
อ๋อพวกเราเล่นคอนเสิร์ตที่ใหญ่แบบนี้เนี่ยครั้งแรกเลยฮะ
저 느껴지는 거 있어요.
อ๋อมีอันหนึ่งที่ผมรู้สึกฮะ
느껴진 거 있어요?
뭔 가 꿈속에 있는 것 같아요.
รู้สึกอะไรฮะ เหมือนกับอยู่ในความฝันเลยฮะใช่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 
맞 아. 솔직히
เอาจริงๆนะ
오 년 전이었으면
ถ้าเป็นห้าปีที่แล้วอ่ะ
컨디션이 더 좋을 것 같아요.
สภาพร่างกายน่าจะพร้อมมากกว่านี้
그래도 이렇게라도 여러분들 만날 수 있어서 너무너무 다행이에요.
แต่ก็ถือว่าโชคดีมากๆนะฮะว่าตอนนี้มันได้เจอกับทุกคนจนได้นะครับ
근데 사실 저희가 지금 이 인이어를 통해서 들어야지 노래를 할 수가 있어서 인이어를 끼고 있는데
คือตอนนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยต้องใส่หูฟังนะฮะถึงสามารถที่จะได้ยินเสียงเพลง
혹시 어, 함성 잘 질러주고 계신가요?
ตอนนี้ทุกคนกำลังส่งเสียงเชียร์กันได้ดีอยู่หรือเปล่าฮะเนี่ย
우 리
우리 잠깐 인이어 한번 빼볼까?
인이어 빼서 제대로 들어볼까요?
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราถอดหูฟังแล้วฟังให้ชัดๆดีกว่า
오케이.
ขอเสียงหน่อยครับ
จบแล้วคืนนี้ขอดังกว่านี้ดังกว่านี้
우리 잠시만요. 인사할 시간을 갖자.
여기 여기 뚜껑가 열려 서
เออแป๊บนึงดีกว่า
소리 다 나가요.
คือตอนนี้สเตเดียมฝามันเปิดอยู่ฮะคือเสียงมันจะออกไปข้างนอกหมดนะฮะ
그래서 조금만 더 소리 크게 내주세요!
เพราะฉะนั้นขอเสียงดังกว่านี้หน่อยฮะ
여러분 이제 목 아껴요.
ทุกคนฮะเก็บเสียงไว้ก่อนครับ
목 아껴도 돼요.
ตอนนี้เก็บเสียงได้แล้วนะฮะ
좋아요.
이 제.
ดีฮะ
우리 가까이 가서 인사 좀 할까?